สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง เกิดเหตุการณ์ที่น่ากังวลมากบริเวณชายแดนศรีสะเกษ ทหารไทย 4 นายของเราบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดครับ หนึ่งในนั้นอาการค่อนข้างหนัก สูญเสียเท้าขวาไปเลย
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสลดใจมาก และผลกระทบมันก็เกิดขึ้นเร็วมากเลยนะคะ วันรุ่งขึ้นทางการไทยก็ประกาศระงับข้อตกลงหยุดยิงกับกัมพูชาทันที
ใช่ครับ ข้อตกลงที่เพิ่งจะลงนามกันไปหยกๆเมื่อเดือนตุลาคม 2025 นี้เอง ข้อตกลงที่ ตอนนั้นดูเหมือนจะเป็นแสงสว่าง มีสหรัฐอเมริกาเป็นพี่เลี้ยงใหญ่ด้วยซ้ำ
จากบรรยากาศที่เหมือนจะดีขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ มาวันนี้วันที่ 12 พฤศจิกายนเนี่ย สถานการณ์มันพลิกกลับมาตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลย คำถามสำคัญที่เราจะมาคุยข้อมูลรายงานบทวิเคราะห์ต่างๆ ดูกันวันนี้ก็คือทำไมข้อตกลงที่ดูมีความหวังขนาดนั้น มันถึงได้ เปราะบางแล้วก็พังลงมาเร็วขนาดนี้
มันมีปัญหาอะไรซ่อนอยู่ลึกๆหรือเปล่า ทั้งเรื่องเก่าๆ เรื่องการเมืองภายใน หรือแม้แต่บทบาทของประเทศมหาอำนาจต่างๆ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เหตุการณ์ล่าสุดก่อนเลย เรื่องทุ่นระเบิดวันที่ 10 พฤศจิกายน ปฏิกิริยาจากฝั่งไทยนี่คือมาเร็วมาก พร้อมเพรียงกันเลย ทั้งกองทัพ ท่านนายก อนุทินที่ไปเยี่ยมทหารเอง และก็กระทรวงต่างประเทศ
ค่ะ ทุกฝ่ายชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลย คือกล่าวหาว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลง วางทุ่นระเบิดใหม่ แล้วก็แสดงความไม่จริงใจอย่างสิ้นเชิง
ถึงขั้นตั้งเงื่อนไขเลยนะครับ ถ้าจะให้กลับมาคุยกันใหม่
ใช่ค่ะ มี 3 ข้อเลย 1 คือ กัมพูชาต้องขอโทษอย่างเป็นทางการ 2 ต้องมีสอบสวนร่วมกันให้ละเอียด และ 3 ต้องมีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำ
แล้วก็ระงับการส่งตัวเชลยศึกกัมพูชา 18 นายกลับประเทศทันที ทั้งที่กำหนดไว้สัปดาห์เดียวกันแท้ๆ
ถือว่าเป็นท่าทีที่แข็งกร้าวมากนะคะ เป็นการส่งสัญญาณชัดเจน
และทางฝั่งกัมพูชาล่ะครับ เขาตอบโต้มายังไงบ้าง
ทางโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา คุณมาริโสเชตา ก็ออกมาปฏิเสธค่ะ ยืนยันว่าน่าจะเป็นทุ่นระเบิดเก่ามากกว่า เป็น ซากสงครามที่มันตกค้างอยู่เยอะมากในพื้นที่ชายแดน แล้วก็เรียกร้องให้ทหารไทยระมัดระวังมากขึ้นเวลาลาดตระเวน หลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง
พร้อมกับยืนยันว่ากัมพูชายังยึดมั่นข้อตกลงเดือนตุลา แล้วก็ขอให้ปล่อยตัวทหารเขาเร็วๆ
ค่ะ ก็เป็นการตอบโต้ที่ ยืนกระต่ายขาเดียวนะคะว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดข้อตกลง
จุดนี้แหละครับที่มันซับซ้อนคือ ใครพูดจริง ใครพูดไม่จริง เพราะเราก็รู้กันอยู่ว่าพื้นที่นั้นน่ะทุ่นระเบิดเก่ามันเยอะมากจริงๆ
ใช่ค่ะ เป็นมรดกสงครามที่ยังจัดการไม่หมด
แต่ในขณะเดียวกัน การตัดสินใจระงับข้อตกลงของไทยมันก็เร็วมาก เหมือนกับว่าความไม่ไว้วางใจมันมีอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
เป็นไปได้สูงค่ะว่าความสัมพันธ์มันเปราะบางอยู่แล้ว พอมีเหตุการณ์นี้เข้ามามันก็เลยเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย
แล้วประเด็นเรื่องอนุสัญญาโอตวาล่ะครับ ที่กัมพูชาลงนามห้ามใช้ทุ่นระเบิดต่อต้านบุคคล แต่ไทยยังไม่ได้ลงนาม อันนี้มันมีนัยยะอะไรไหมครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ การที่กัมพูชาเป็นรัฐภาคี แต่ไทยยังไม่ใช่เนี่ย มันทำให้การตีความมันซับซ้อนขึ้นไปอีก คือกัมพูชาก็ต้องยืนยันว่าตัวเองไม่ได้วางใหม่ เพราะมันขัดกับพันธกรณีระหว่างประเทศที่ตัวเองมีอยู่
ส่วนไทยซึ่งไม่ได้ผูกพันตรงนี้ ก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ กัมพูชาจะทำหรือเปล่า ความน่าเชื่อถืออยู่ตรงไหน
ถูกต้องค่ะ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ พื้นที่ชายแดนมันกว้าง แล้วก็ควบคุมยากมาก คำถามสำคัญก็คือ ไอ้แผนที่ทุ่นระเบิดที่แลกเปลี่ยนกันไปตามข้อตกลงตุลานะคะ มันถูกต้องครบถ้วน โปร่งใสจริงหรือเปล่า หรือว่าข้อมูลมันยังไม่สมบูรณ์
หรืออาจจะมีคนจงใจสร้างสถานการณ์ก็ได้
อันนั้นก็เป็น worst case scenario ที่ยังไม่มีหลักฐานชี้ชัด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นไปได้ในสถานการณ์แบบนี้
ครับ คือเพื่อให้เข้าใจว่าทำไมมันถึงเปราะบางขนาดนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูนิดนึงว่าก่อนหน้าข้อตกลงตุลาเนี่ย มันเพิ่งมีเรื่องใหญ่ไปเมื่อเดือนกรกฎาคม 2025 เอง
ใช่เลยค่ะ การปะทะช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 24-28 เนี่ย ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบหลายปีเลยนะคะ
มีการใช้อาวุธหนักกันเต็มที่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ทั้งปืนใหญ่ จรวดหลายลำกล้อง ฝั่งไทยก็มีรายงานการใช้ F-16 โจมตีฝั่งกัมพูชา ก็ตอบโต้ด้วยจรวดคือสู้กันดุเดือดมาก
ผลกระทบหนักเลยสิครับ โดยเฉพาะกับประชาชน
หนักมากค่ะ ข้อมูลที่เชื่อถือได้บอกว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 48 คน ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนนะคะ แล้วที่น่าตกใจคือมีคนต้องพลัดถิ่นหนีตายเนี่ยกว่า 300,000 คนจากทั้งสองฝั่ง
300,000 คน โอ้โห เยอะมาก
ค่ะ ต้องไปอยู่ตามศูนย์พักพิงชั่วคราว คือมันเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมย่อมๆเลย
ตอนนั้นสถานการณ์ตึงเครียดสุดๆ ฝั่งไทยประกาศกฎอัยการศึก 8 อำเภอชายแดน กัมพูชาก็ร้องไปถึง UNSC เลย
ใช่ค่ะ จนสุดท้ายก็ต้องมีการเจรจาหยุดยิงครั้งแรกที่ควาลาลัมเปอร์ โดยมีมาเลเซียเป็นประธานอาเซียนตอนนั้นเป็นคนกลาง แล้วก็มีแรงกดดันจากสหรัฐกับจีนด้วย
แต่ประเด็นที่น่าคิดที่อาจารย์พูดถึงคือ ข้อตกลงหยุดยิงตอนกรกฎาคมนั่นน่ะ มันเป็นการแก้ปัญหาจริง ๆ หรือแค่พักรบชั่วคราว
นั่นสิคะ มันเหมือนเป็นการระงับเหตุรุนแรงเฉพาะหน้ามากกว่า แต่ไอ้รากเหง้าของความขัดแย้งจริง ๆ เนี่ย มันดูเหมือนยังไม่ได้ถูกแตะต้องเลย
ซึ่งมันก็เลยนำมาสู่ข้อตกลงฉบับเสริมในเดือนตุลาคมที่เพิ่งโดนระงับไปนี่แหละครับ อันนี้ดูเหมือนจะมีรายละเอียดที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะ ทั้งเรื่องถอนทหาร อาวุธหนักปล่อยเชลย แล้วก็การร่วมมือกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด มีแลกแผนที่กันด้วย
ใช่ค่ะ ดูเหมือนเป็นก้าวหน้า แล้วก็มีภาพประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐไปร่วมในพิธีลงนามที่มาเลเซียด้วย ยิ่งดูเหมือนมีความสำคัญ
แต่ มันมีแต่ใช่ไหมครับ
มีนักวิเคราะห์อย่างแมทธิว วิลเลอร์จาก International Crisis Group เขามองว่าข้อตกลงเนี้ยมันมีจุดอ่อนสำคัญมาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ เขาชี้ว่าแรงจูงใจหลักที่ผลักดันให้เกิดข้อตกลงเนี้ยอาจจะไม่ใช่เพื่อแก้ปัญหาไทยกัมพูชาจริง ๆ แต่เหมือนกับว่าทำไปเพื่อเอาใจประธานาธิบดีทรัมป์มากกว่า
หมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องการค้าหรือภาพลักษณ์ของทรัมป์เอง ที่อยากจะดูเป็นผู้สร้างสันติภาพอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ มีรายงานว่าทรัมป์ใช้เรื่องสิทธิพิเศษทางภาษีหรือ GSP มาขู่ด้วยว่าถ้าไม่ยอมเซ็นเนี่ยอาจจะโดนระงับสิทธินี้ได้ทั้งไทยทั้งกัมพูชาเลย
อ้าว กลายเป็นว่าใช้เรื่องเศรษฐกิจมาบีบให้เซ็นสัญญาทางการเมือง
ก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ มันเลยเป็นตัวอย่างของการทูตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ของมหาอำนาจ มากกว่าจะมาจากความต้องการแก้ปัญหาจริง ๆ ของคู่ขัดแย้ง
แล้วทรัมป์เองก็รีบเคลมความสำเร็จเลย บอกว่าแก้ปัญหาได้ตั้งหลายเรื่อง ควรได้โนเบลสันติภาพ
ใช่ค่ะ ก็เป็นสไตล์ของเขาเนี่ยนะคะ
นี่เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับ คือสันติภาพที่มันเกิดจากแรงกดดันข้างนอก โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ โดยที่ไม่ได้ไปแตะไอ้รากเหง้าจริง ๆ ทางประวัติศาสตร์ หรืออารมณ์ชาตินิยมเนี่ย มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนกันเชียว
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนสร้างบ้านบนทราย
พอพูดถึงรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ อันนี้ยิ่งซับซ้อนเลยนะครับ เรื่องเขตแดน โดยเฉพาะแถวแถวปราสาทพระวิหาร
ค่ะ เรื่องนี้เป็นปมที่แก้ไม่ตกมานานมาก ต้นตอมันย้อนไปถึงยุคอาณานิคมเลย ส่วนที่สัญญาที่สยามทำกับฝรั่งเศสปี 1904 กับ 1907 หลักการตอนนั้นคือใช้สันปันน้ำบนเทือกเขาพนมดงรักเป็นแนวเขตแดน แต่ปัญหาคือแผนที่ภาคผนวกที่ฝรั่งเศสทำขึ้นมา ซึ่งไทยจำยอมรับตอนนั้นนะคะมันลากเส้นไม่ตรงตามสันปันน้ำจริง โดยเฉพาะบริเวณพระวิหาร
ครับ ก็คือแผนที่มันเพี้ยนไปจากหลักการที่ตกลงกันไว้
ใช่ค่ะ แล้วปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญสมัยขอมศตวรรษที่ 11 ก็เลยกลายเป็นประเด็นพิพาทขึ้นมา
จนกระทั่งศาลโลกตัดสินปี 1962
ค่ะศาลโลกตัดสินให้ตัวปราสาทอยู่ในอธิปไตยของกัมพูชา ซึ่งไทยก็ยอมรับคำตัดสินนั้น แต่ปัญหาเรื่องขอบเขตพื้นที่รอบๆ ตัวปราสาทยังคลุมเครืออยู่
แล้วก็มีการปะทะกันอีกในปี 2011 จนกัมพูชาต้องไปขอให้ศาลโลกตีความคำตัดสินเดิมอีกครั้ง
ใช่ค่ะ และในเดือนพฤศจิกายน 2013 ศาลโลกก็มีคำวินิจฉัยเพิ่มเติม ยืนยันว่ากัมพูชามีอธิปไตยเหนือพื้นที่ทั้งหมดของยอดเขาพระวิหาร หรือ The Whole Promontory of Preah Vihear แล้วก็สั่งให้ไทยถอนกำลังทหาร ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่อื่น ๆ ออกจากพื้นที่นั้น
แต่ถึงศาลจะตัดสินไปแล้ว ความรู้สึกหรือการตีความของทั้งสองฝ่ายมันก็ยัง ยังไม่ตรงกันอยู่ดีใช่ไหมครับ
ก็ยังมีความแตกต่างอยู่ค่ะ ความรู้สึกบาดหมาง หรือการมองประวัติศาสตร์คนละมุม มันยังคงเป็นปัจจัยสำคัญ
แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่พระวิหารที่เดียว ยังมีพื้นที่อื่นๆอีก อย่างกลุ่มปราสาทตาเมือน ที่เป็นจุดปะทะหนักเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ถูกต้องค่ะ ปราสาทตามวลทม ตาเมือนโต๊ตาเมือนใบกรีม พวกนี้ก็อยู่ในพื้นที่ที่ยังมีความเห็นต่างเรื่องเขตแดน
มันเหมือนกับว่าโบราณสถานเหล่านี้กลายเป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว ที่ต่างฝ่ายต่างก็ยอมกันไม่ได้
ใช่เลยค่ะสำหรับกัมพูชามันคือหลักฐานความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอมโบราณ เป็นความชอบธรรมทางประวัติศาสตร์ที่เขายึดถือ ส่วนสำหรับไทยมันถูกผูกโยงกับเรื่องศักดิ์ศรีของชาติ เรื่องการเสียดินแดน มันเลยอ่อนไหวมาก
มันไม่ใช่แค่เรื่องเขตแดนบนแผนที่ แต่มันกลายเป็นเหมือน สงครามเชิงสัญลักษณ์ หรือสงครามแห่งอัตลักษณ์ชาติไปแล้ว
ค่ะ ทุกตารางเมตร ทุกซากปรักหักพัง กลายเป็นเดิมพันทางความรู้สึกและประวัติศาสตร์ไปหมด
แล้วปัจจัยการเมืองภายในประเทศของทั้งคู่ล่ะครับ มีส่วนทำให้เรื่องมันยิ่งยุ่งยากขึ้นไปอีกไหม
โอ้ มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ นักวิเคราะห์หลายคนมองตรงกันว่า ชนชั้นนำทางการเมืองทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายทหารของทั้งสองประเทศเนี่ย บางครั้งก็ใช้ประเด็นความขัดแย้งชายแดนเป็นเครื่องมือนะคะ
เครื่องมือยังไงครับ
ก็อาจจะใช้เพื่อปลุกกระแสชาตินิยม สร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง ระดมการสนับสนุน หรือบางทีก็ใช้เบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาอื่น ๆ ในประเทศไปเลย
สมเด็จฮุนเซน
ใช่ค่ะ กรณีนั้นถูกขยายผลทางการเมืองหนักมาก เนื้อหาในคลิปถูกตีความว่าอ่อนข้อให้กัมพูชา ไม่ให้เกียรติกองทัพไทย เรียกกองทัพตัวเองว่าฝ่ายตรงข้าม แต่เรียกฮุนเซนว่าลุน
โอ้โห
ค่ะ มันกลายเป็นประเด็นเรื่องความมั่นคง เรื่องชาตินิยม โจมตีกันรุนแรงมาก จนเกิดม็อบ เกิดความขัดแย้งในรัฐบาลผสม พรรคภูมิใจไทยถอนตัว สุดท้ายก็นำไปสู่คำสั่งพักงานนายก
และมีประเด็นว่าฮุนเซนจงใจปล่อยคลิปด้วย
ฮุนเซนยอมรับเองนะคะว่าบันทึกเสียงแล้วก็เผยแพร่ให้เจ้าหน้าที่กัมพูชาราว 80 คนฟัง ซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่าเป็นการจงใจทำลายชื่อเสียงคุณแพทองธารในช่วงนั้น
ผลก็คือรัฐบาลใหม่ของคุณอนุทินก็ต้องพึ่งกองทัพมากขึ้น แล้วก็ต้องระวังตัวมากเรื่องกัมพูชา จะทำอะไรที่ดูเหมือนประนีประนอมไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะ เพราะกระแสชาตินิยมมันยังแรงอยู่ การจะไปอ่อนข้อให้กัมพูชามันมีต้นทุนทางการเมืองสูงมาก
พื้นที่สำหรับการทูตแบบยืดหยุ่นมาเลนน้อยลงไปเยอะเลย
ส่วนทางฝั่งกัมพูชา นายกคนใหม่คุณฮุนมาเนตที่เพิ่งรับตำแหน่งต่อจากคุณพ่อ ก็อยู่ในช่วงที่ต้องสร้างบารมี สร้างฐานอำนาจของตัวเอง การแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อไทยในประเด็นเขตแดน ประเด็นชาตินิยม มันก็เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเสริมความนิยมและความมั่นคงทางการเมืองให้ท่านได้เหมือนกัน
กลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างก็มีแรงจูงใจทางการเมืองภายใน ที่จะทำให้ท่าทีต่อการมันยังดูแข็งๆอยู่
ใช่ค่ะ แม้ว่าเอาเข้าจริงอาจจะไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบหรอก แต่มันก็มีแรงจูงใจที่จะคงความตึงเครียดระดับหนึ่งเอาไว้
แล้วบทบาทขององค์กรอย่างอาเซียน หรือมหาอำนาจอย่างจีนกับสหรัฐล่ะครับ พวกเขามีอิทธิพลแค่ไหน ดูเหมือนอาเซียนจะทำอะไรไม่ค่อยได้เลย
การที่ข้อตกลงล่าสุดมันล่มลงเนี่ยก็ถือเป็นอีกครั้งที่สะท้อนข้อจำกัดของอาเซียนนะคะ หลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในที่เป็นเหมือนธรรมนูญของอาเซียนเนี่ยพอเอาเข้าจริงมันก็กลายเป็นอุปสรรคในการแก้ปัญหาขัดแย้งระหว่างสมาชิกกันเอง
มาเลเซียที่พยายามเป็นตัวกลางเมื่อเดือนกรกฎาคมก็คงจะ ผิดหวัง
แน่นอนค่ะ อดีตนักการทูตมาเลเซียท่านหนึ่งถึงกับบอกว่าความล้มเหลวครั้งนี้อาจจะบั่นทอนความน่าเชื่อถือของอาเซียนอย่างรุนแรงเลยทำให้คนตั้งคำถามว่าสรุปแล้วอาเซียนมีบทบาทในการรักษาสันติภาพในภูมิภาคได้จริงแค่ไหน
แล้วจีนกับสหรัฐล่ะครับสองยักษ์ใหญ่ เขามองเรื่องนี้ยังไงมีผลประโยชน์อะไรบ้าง
ทั้งคู่มีเดิมพันสูงค่ะ จีนเนี่ยเป็นพันธมิตรหลักเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในกัมพูชา ทั้งโครงการ BRI ทั้งเรื่องฐานทัพเรือเรียม ซึ่งสำคัญมากในเกมยุทธศาสตร์ทะเลจีนใต้กับสหรัฐ จีนคงไม่อยากให้เกิดสงครามใหญ่หรอกค่ะ แต่น่าจะต้องการปกป้องผลประโยชน์และพันธมิตรของตัวเอง มีรายงานว่าคุณฮุนมาเนตขอบคุณจีนด้วยซ้ำที่ช่วยทางการทูตช่วงวิกฤตกรกฎาคม
ส่วนสหรัฐก็เป็นพันธมิตรเก่าแก่ของไทย มีสนธิสัญญาป้องกันร่วมกัน
ใช่ค่ะ สหรัฐก็มองความขัดแย้งนี้ในบริบทของการแข่งขันกับจีน ต้องการดึงไทยไว้เป็นพันธมิตรสำคัญเพื่อคานอำนาจจีนในภูมิภาค
แต่การทูตแบบทรัมป์ที่เข้ามาแทรกแซงโดยใช้เรื่องการค้ากดดันเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาระยะยาวเลยนะครับ
นั่นเป็นบทเรียนสำคัญเลยค่ะ ความล้มเหลวของข้อตกลงตุลาคมเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความล้มเหลวของไทยกับกัมพูชาเท่านั้นนะ แต่มันสะท้อนความล้มเหลวของการทูตแบบสหรัฐยุคทรัมป์ด้วย ที่เน้นผลประโยชน์ระยะสั้นของตัวเองเป็นหลัก คือมองข้ามความซับซ้อนทางประวัติศาสตร์ การเมืองภายใน อารมณ์ความรู้สึกชาตินิยมในพื้นที่ไปหมดเลย มันเลยเป็นการแก้ปัญหาที่ผิวเผินมาก สร้างได้แค่สันติภาพแบบปลอมๆที่ไม่ยั่งยืน
ครับ มันเป็นเหมือนการซื้อเวลาที่ไม่แก้ที่ต้นเหตุจริง ๆ แล้วณวันนี้เลยครับ 12 พฤศจิกายน 2025 สถานการณ์จริง ๆ ตอนนี้เป็นยังไง แนวโน้มมันจะไปทางไหนครับ
ก็ต้องบอกว่ากลับมาอยู่ในภาวะที่เปราะบางแล้วก็น่ากังวลอย่างยิ่งเลยค่ะ การระงับข้อตกลงเนี่ยมันหมายความว่าช่องทางการสื่อสารโดยตรงทางทหาร หรือกลไกป้องกันการปะทะต่างๆ ที่เคยตกลงกันไว้ มันอาจจะถูกตัดขาดหรือทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม
ความเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะกันโดยไม่ตั้งใจมันสูงขึ้นมาก
ใช่ค่ะ สูงขึ้นมาก แค่การเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ การลาดตระเวนในพื้นที่ที่ยังตกลงเขตแดนกันไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะจุดชนวนความรุนแรงขึ้นมาใหม่ได้ง่าย ๆ เลย
แล้วชะตากรรมของเชลยศึกกัมพูชา 18 นายล่ะครับ ก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไง
ถูกต้องค่ะ เขาก็ยังถูกควบคุมตัวอยู่ในไทย ทางพนมเปญก็เรียกร้องให้ปล่อยตัว แต่ทางกรุงเทพก็ยังยืนเงื่อนไขเดิมคือ ต้องขอโทษ ต้องสอบสวนเรื่องทุ่นระเบิดก่อน บรรยากาศตอนนี้มันเลยเต็มไปด้วยความหวาดระแวง การกล่าวหากันไปมา ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าอีกฝ่ายเตรียมจะโจมตีหรือละเมิดข้อตกลงอยู่
ประชาคมโลกก็ออกมาแสดงความกังวลกันนะครับ ทั้งญี่ปุ่น ทั้ง UN เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยับยั้งชั่งใจ
ค่ะ แต่เสียงเรียกร้องเหล่านี้มันจะมีน้ำหนักแค่ไหน ถ้าคู่ขัดแย้งเองยังไม่พร้อมจะคุยกันจริง ๆ หรือยังไม่มีผู้ไกล่เกลี่ยที่ทั้งสองฝ่ายไว้ใจจริง ๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้าผู้นำทั้งสองประเทศยังขาดสิ่งที่เรียกว่าเจตจำนงทางการเมืองหรือ political will ที่จะเผชิญหน้ากับปัญหารากเหง้าอย่างจริงจังเนี่ยคำเรียกร้องจากภายนอกมันก็อาจจะเป็นแค่เสียงในสายลม
ครับ ฟังทั้งหมดนี้แล้วมันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ คำถามใหญ่ ๆ ที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนก็คือ สันติภาพที่มันแท้จริงยั่งยืนเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้ามันถูกขับเคลื่อนด้วยแรงกดดันทางเศรษฐกิจ หรือเกมภูมิรัฐศาสตร์ของมหาอำนาจ มากกว่าการที่คู่ขัดแย้งจะหันหน้ามาทำความเข้าใจ เยียวยาบาดแผลทางประวัติศาสตร์ แล้วก็จัดการกับอารมณ์ชาตินิยมที่ฝังรากลึก
อาเซียนเองจะทำอะไรได้มากกว่าแค่ ผู้สังเกตการณ์หรือเปล่า
แล้วมหาอำนาจอย่างจีนกับสหรัฐล่ะคะ พวกเขาต้องการเห็นสันติภาพจริง ๆ หรือแค่ต้องการรักษาสมดุลอำนาจและผลประโยชน์ของตัวเองในภูมิภาคนี้กันแน่
และคำถามที่มันอาจจะ กระทบใจที่สุดนะครับ คือทำไมผ่านมาถึงศตวรรษที่ 21 แล้ว ประชาชนทั้งสองฝั่งพรมแดนซึ่งเอาเข้าจริงมีประวัติศาสตร์ มีวัฒนธรรมที่เกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้งเนี่ย ทำไมเรายังต้องตกเป็นเหมือนเชลยของเส้นเขตแดนที่ถูกคนนอกลากไว้เมื่อ100 กว่าปีก่อน ทำไมวัดเก่าๆกับเส้นบนแผนที่ มันถึงยังมีอำนาจเหนือชีวิตเหนือความสัมพันธ์ของคนได้มากมายขนาดนี้
เหตุการณ์ทุ่นระเบิดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นของเก่าหรือของใหม่นะคะ มันได้เผยให้เห็นรอยร้าวที่ลึกกว่านั้น นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า โครงสร้างแห่งความไม่ไว้วางใจ ที่มันสืบทอดกันมาระหว่างสองประเทศ ตราบใดที่โครงสร้างนี้ยังไม่ถูกรื้อถอนลง ด้วยความกล้าหาญที่จะยอมรับอดีต แล้วก็มองไปข้างหน้าร่วมกันจริง ๆ เนี่ย ตราบใดที่ยังไม่สามารถหาข้อตกลงสุดท้ายเรื่องเขตแดนที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้จากใจจริงเนี่ยคำว่าสันติภาพมันก็อาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา เป็นแค่การพักรบชั่วคราวรอวันที่จะปะทุขึ้นมาใหม่ได้เสมอ
การหยุดยิงที่เพิ่งสร้างขึ้นมาด้วยความยากลำบาก มันถูกระงับไปแล้ว ผู้ผลัดถิ่นกว่า 300,000 คนจากเหตุการณ์เมื่อเดือนกรกฎาคม ที่อาจจะเพิ่งเริ่มมีความหวังว่าจะได้กลับบ้าน ก็ต้องกลับมาเผชิญกับความไม่แน่นอนอีกครั้ง คำถามสุดท้ายที่เราคงต้องถามตัวเอง แล้วก็ถามผู้นำของเราก็คือ เราได้เรียนรู้อะไรจากความเจ็บปวด ความสูญเสียเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้บ้างหรือยัง หรือเรากำลังจะปล่อยให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอย เดินวนกลับเข้าสู่วงวนเดิมๆ จนกว่าความเสียหายมันจะใหญ่หลวงเกินกว่าจะแก้ไขได้
ค่ะคำตอบของคำถามเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคต ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเสถียรภาพและความน่าเชื่อถือของทั้งภูมิภาคอาเซียนด้วย